สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ขอสารภาพผิดตรงนี้ก็คือเราไม่ได้ทำคลิปเลยก็คือ เราติดสอบค่ะทุกคน นั่นแหละชีวิตนักศึกษาปีสามเนาะ วันนี้เราจะมา reaction อ่า Stray Kids เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี special คลิปก็คือ เมนเราเองปลื้มเป็นพิเศษ Hyunjin นั่นเองค่ะ Play with Fire นะคะ เอาเป็นว่าเพลงนี้เราอ่านเราอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกอะทุกคนเรา ขอโทษค่ะ <laughs> แต่ว่าเราแต่ว่าเราอะฟังเพลงมาแล้วแหละในคือเพลงมันดังใน TikTok มากแล้วแบบคนก็เต้นเยอะมากเงี้ยแล้วแบบคลิปใน TikTok ก็ขึ้นมาแบบ Hyunjin แบบ fancam Hyunjin นี่คือแบบโอ๊ยแต่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี สักทีวันนี้เราจะมาดูกันแล้วทุกคน เอาเป็นว่าไปกันเลย นี่แหละ Stray Kids อืม อุ๊ยฟิลิก ฟิลิกรอบนี้ดีมากเลยอะผมแบบเยี่ยมเนี่ยท่อนอืมเนี่ยใครคิดท่าเต้นมันดีมากอืมฟิลิกดีมากฟิลิกดีมากจริงๆโอ้ตายแล้ว Hyunjin กลับมาแบบอืมมันดีมาก เอ็ม วี เอ็ม วี โคตรดีอะท่าเต้นก็ยากเหมือนเดิม เออ เออ อืม อืมฟิลิกดีมาก อืมอยากตัดผมตาม Hyunjin เออ อืม อืมถ้าเต้น ก็แบกไปเลยสิคะ โอ้ มันมากทุกคนโคตรมันอะแบบ นี่แหละ Stray Kids Costume โคตรดีเลยแล้วก็ทรงผม Hyunjin ก็คืออยาก อยากที่จะตัดตามแต่ว่า เราก็ต้องเลิก ไว้หน้าม้าซึ่ง ไม่ได้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าคนที่ไว้หน้าม้ามีจุดประสงค์เพราะอะไรเออนั่นแหละข้ามไป แล้วก็คลิปต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู Play with Fire ซึ่งเราเห็นอันนั้นแล้วแหละที่เขาแบบ คาบดอกกุหลาบอะเออท่อนนั้นอะแต่ว่าเราจะมาดูคลิปเต็มๆ หนึ่งสองสามฮึบไป ออร่าพุ่งมาก อืม inner โอ้ย จัดระเบียบร่างกายโคตรดีอะคือเขาเป็นคนที่แบบแขนขายาวนะแต่แบบอืม อืม
I've always liked to play with fire.
อืมใจเต้นแบบตึกตึก โห mood โคตรดี อืม เออ อืม เออ โคตรดี
I've always liked to play with fire.
อืม โอ้ย อย่ายิ้ม ดิเลย กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
I've always liked to play with fire.
โอ้แข็งแรงมาก อืม อืม
I've always liked to play with.
ยังไม่จบ อืมโอ้ยท่อนนี้แหละแม่งเอ้ย อืม กูจิกกูจิกมาก อืม เพลงมันแบบ โคตรเข้าอ่ะ ไม่โคตรแข็งแรง อืม โอ้ย เหมือนหัวใจจะหยุดตาม จบแล้วทุกคน มันดีมาก มันดีมาก คือแบบ ด้วยจังหวะเพลง ด้วยแบบท่าเต้นแบบและ inner ของเขาที่มันส่งมา คือมันแบบ มันบีบหัวใจมากเลย คือแบบ โคตรดี คือ ไม่รู้ว่าแบบถ้าพูดคำนี้ไปมันจะเกิดดราม่าไหม แต่ว่า คือแบบ ด้วย inner ด้วยท่าทาง ด้วยแบบลายเต้นของเขาเนี่ย คือแบบ คนสวยขา คือคำนี้จริงๆอ่ะ คือ ช็อตที่แบบ ลงไปกับพื้นแล้วยิ้มเนี่ยคือแบบโอ๊ย ดีมาก เอาเป็นว่า reaction นี้ขอจบไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย